เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้ธรรมชาติด้วยกันนะครับ เป้าหมายของการเรียนรู้ธรรมชาติเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีไว้เพื่อการปูพื้นฐานบางอย่างในการที่เขาเนี่ยรับรู้โลกนะครับ แล้วก็เด็กๆทุกคนก็จะมีสมุดบันทึกคนละเล่มนะครับ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างน้องๆแล้วก็คุณแม่ กิจกรรมที่หนึ่งที่เราจะไปทำกันเนาะเขาเรียกว่ารูปทรงของใบไม้ โจทย์ขั้นที่หนึ่งก็คือว่า รูปทรงนะลูกที่ต่างกัน ไม่สนใจขนาดนะ แต่เป็นใบไม้ โอเคไหมดูซิว่าได้ความหลากหลายของใบไม้ที่อยู่ในสวนเนี่ยสักกี่ใบ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของธรรมชาติ การสังเกตธรรมชาติเนาะ แล้วก็การเรียนรู้ร่วมกันระหว่าง ลูกแล้วก็แม่ ซึ่งนี้สำคัญมากเนาะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราได้ปูพื้นฐานเรื่องการสังเกตแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันไปแล้ว เดี๋ยวตอนต่อไปบ่ายนี้เราก็จะไปเรียนรู้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้กันคือเรื่องอะไรรู้ไหม
หินสี
คือ
หินสี
เคยทำกันมาแล้วเนอะได้สมุดบันทึกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะทำงานกับสมุดบันทึกเรานะครับ หลังจากนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำเรื่องของสีของหินนะครับ รู้ไหมว่าทำไมมันถึงมีสีเป็นสีต่างๆเออ
ไม่รู้ค่ะ
มีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน
เพราะมันเป็นหินอ่อน
เออทำไมมันถึงเป็นสีต่างๆได้ เราก็ได้เวลาหามาแบบใช้เวลาประมาณนึงแล้วล่ะเนาะ อ่ะ แล้วลองดูซิว่าแต่ละคนมีคำตอบว่าสีในหินมันเกิดจากอะไรลูกมันมาจากไหน
แร่
อ่าแล้วใครตอบยกมือก่อนยกมือก่อนใครตอบยกมืออ่าครับบีมบีมน้องบีม
การตกตะกอนของแร่ธาตุ
การตกตะกอนของแร่ธาตุอ้าว
สี
พี่บีมอ่าพี่บีมเพื่อนบีมสิเนาะบอกว่า ขอขอดังๆหน่อยเพื่อนได้ยินด้วย
การตกตะกอนของแร่ธาตุต่างๆค่ะ แร่เหล็ก
อ๋อแร่เหล็กแร่เหล็กทำให้เกิดสีอะไรรู้ไหม
สีเงินเหรอ
ดำ สีเทาสี
ใช
สีเทา
่ ใครเคยเห็นเหล็กขึ้นสนิมบ้าง
เนาะ
มันเป็นสีอะไรลูกตอนสนิม
คล้ายๆสีแดงสีแดง
เหมือนเหมือนเหมือนมีสักอันหนึ่งเหมือนของเราไหมเหมือนของเราที่เราไหมเหมือนไหมไหนสีไหนสีไหน
เหมือนแดงน้ำตาลมีค่ะ น่าจะมีอยู่
สีไหน
สีคล้ายๆสีนี้อ่ะ
อ่าเห็นไหมสีนี้เลยเนี่ยคล้ายๆสีนี้เลยเนี่ยมันก็มาจากแร่เหล็กนั่นแหละที่เป็นนะเป็นสนิมของเขาเนาะสนิมของโลหะต่างๆก็ทำให้เกิดสีไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวอันต่อไปเราอาจจะต้องไปออกแดดหน่อยนะออกเดินทางหน่อยหาดอกหญ้ามา
เอาแม่ช่วยได้ไหม
สามชนิดนะคะสามชนิด
แม่ช่วยได้ไหมอ่ะ
ทำเหมือนกัน
อย่างละชนิดละหนึ่งชนิดละหนึ่งอันหนึ่ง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 ก้านเลยเอามาเอามาทั้งก้านเลยก้านมันจะมีดอกมีใบแล้วก็ตามแต่
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าขอสามชนิดที่ต่างกัน สองนาทีเท่านั้นพอเชิญค่ะ เอาละเราได้ดอกหญ้ามาแล้วเนาะ
ไม่รู้ครับ
ไหนได้มากี่ชนิดลูก
ได้ดอกหญ้า
ได้มา
ได้
แล้วป่ะ
สามอ่ะ
มากี่ชนิด สาม
ได้มาสี่ชนิดอ่ะ
สามโอ้ โอเคสามบางคนได้สี่เนาะอ้าวตอนนี้เราเลือกสี
โอ้ชก
เลือกสีของได้ที่เราจะเย็บติดในสมุดเรานะลูกนะใครที่ทำเป็นอย่าลืมสอนเพื่อนด้วย จากกิจกรรมที่เราทำนี่เนาะ เนาะเราคิดว่าเราพบว่าเราถนัดหรือไม่ถนัดอะไรบ้างเราจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรถนัดอะไรหรือไม่ถนัดอะไรไม่ใช่เรื่องสำคัญเนาะสำคัญที่ว่าเราได้พยายามทำมันหรือเปล่าเนาะ อันสุดท้ายเนี่ยหน้าต่างใบไม้เด็กๆเคยทำแล้วเนอะเดี๋ยวเราไปหาใบไม้ ที่มีสีที่เราชอบ จะเป็นดอกไม้หรือใบไม้ก็ได้ช่องหนึ่งเนี่ยเราก็ใส่ไปจะใส่กี่อันก็ได้ในช่องหนึ่งโอเคไหมครับ
ดอกไม้ก็ได้ใช่ไหม
ดอกไม้หรือใบไม้ได้หมดเลยสำคัญคือสีที่เราดูแล้วเรารู้สึกสบายใจชอบนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสอบกันแดดกันนะส่งงานกับพระอาทิตย์จำได้ไหมเราไปส่งงานกับพระอาทิตย์กันใครที่เสร็จแล้วอ่ะลุกขึ้นมาลุกมา
หนูส่งแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เราก็ฝึกแบบนี้เรื่อยๆเลยครับสมุดบันทึกของเราเนี่ย เราก็จะเก็บไว้เป็นเรียกว่าร่องรอยการเรียนรู้ของเราเนาะเราเรียนรู้อะไรมาบ้างมันก็อยู่สมุดเราโจทย์ที่จะถามก็คือว่าคิดว่าวันนี้เนาะ เราได้ทำอะไรบ้าง
ได้เรียนรู้
เรียนรู้อะไรต้องบอกด้วยอยากรู้
เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับธรรมชาติ
อืมเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับธรรมชาติ
เกี่ยวกับใบไม้มากกว่า
เกี่ยวกับใบไม้เออได้เรียนรู้อะไรเดี๋ยวเราคงมีโอกาสนะครับในการเติบโตของเราก็คงได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ หลังจากที่เราได้ไปดูดาวที่ท้องฟ้าจำลองมาแล้ว เราสงสัยหรืออยากรู้อะไรบ้างให้เวลาสองนาทีเท่านั้นรีบเขียน อ่าสำหรับใครที่เขียนได้เยอะแล้วเนาะ เอาไปแปะบนกระดานนี้ลูกมา นี่นะบนกระดานนี้นะแปะยังไงก็ได้ แปะบนกระดานนี้ เอาลูกมาขอเชิญใครเสร็จแล้วมาแปะเลยครับลูกอ่าเชิญเชิญเชิญแปะเลย แปะเลยแปะเลย ใครที่คิดว่าเจอคำถามที่สงสัยแล้วมาใส่เครื่องหมายคำถามได้เลยลูกเอาที่เราสงสัยจริงๆนะ ตั้งแต่เราทำมาสองวันสามวันเนี่ย เราเริ่มต้นด้วยการฝึกสังเกตใช่ไหมลูกเนาะฝึกสังเกตแล้วก็ ฝึกใช้สมุดบันทึกตั้งคำถามเนาะนะจริงๆคำถามเนี่ยลูกเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปข้างหน้าได้เนาะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันหนึ่งที่พ่อโอ๊คฝากไว้สำหรับวันนี้นะลูกนะสำคัญมากๆคือ อย่าลืม คำถามของเราถ้าเราไม่มีคำถามของเรา เราจะต้องคอยตอบคำถามคนอื่นตลอดเวลาเลยนี่คือสิ่งสำคัญนะวันนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่เดี๋ยวโตขึ้นไปแล้วเราค่อยๆทำความเข้าใจเขานะครับ สำหรับกระบวนการที่เราได้ฝึกฝนให้เขาเนี่ยได้เป็นผู้กำกับการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยครับเราก็คาดหวังว่า เมื่อเขารู้จักตัวเองนะครับเมื่อเขามีทักษะในการที่จะจัดการองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองมีทักษะในการที่จะค้นหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ได้กับ ผู้คนต่างๆรอบตัวเนี่ยเราคิดว่าไม่ว่าเขาจะเจออุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยในอนาคตแค่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเราไม่ห่วงเขาครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะจัดการเรื่องพวกนั้นได้แน่ๆแต่ถ้าเราคิดแทนเขาว่าเขาควรจะเตรียมทักษะนู่นทักษะนี้หรือว่าความองค์ความรู้นี้นั้นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ย องค์ความรู้ที่เราเตรียมให้เขาเนี่ยมันจะสามารถที่จะจัดการกับปัญหาที่เขาได้เจอได้หรือเปล่าเนี่ยครับเพราะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าทักษะที่อยู่กับตัวเขาในการที่เป็นผู้จัดการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับการรู้จักตัวเองการรู้จักใช้เครื่องมือตัวเองแล้วก็การรู้จักสื่อสารกับผู้อื่นได้เนี่ยนี่จะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการที่เขาจะเป็นผู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต
เขาได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองแม้กระทั่งการตั้งคำถามออกไปเนี่ยซึ่งเราคิดว่าน้องมีความกล้าที่จะพูดอย่างน้อยก็คือฝึกเรื่องของการแสดงออกแล้วก็ฝึกเรื่องของการกล้าถามกล้าคิดกล้าทำสิ่งที่สำคัญก็คือดูมีความสุขเวลาที่อยู่ในห้องเรียนแบบนี้ค่ะ
มันเป็นสิ่งแปลกใหม่และทำให้เด็กมีความรู้สึกตื่นเต้นอยากเรียนอยากรู้ในสิ่งที่อยากรู้
โครงการนี้ให้เด็กเรียนรู้จากการตั้งคำถาม เพื่อกระตุ้นให้เด็กอยากรู้และสงสัยทำให้เขาเนี่ยมุ่งมั่นที่จะค้นคว้าคำตอบ เรียนทั้งกายทั้งใจ คือเขาสามารถกลับมาเล่าให้คุณแม่ฟังทุกกระบวนการที่เขาเรียนรู้จำได้ทุกขั้นตอนและสามารถสอนคุณแม่ให้ทำอย่างที่เขาได้ทำมาแล้ว
สิ่งที่เขาจะได้นะครับ ก็ได้การพัฒนาตนเองนะครับ สู่การเป็น active learner สู่การเป็นผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือสามารถค้นหาความรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ มีภูมิต้านทานในตัวเองนะครับ สามารถแก้ปัญหาในชีวิตของตัวเอง และเผื่อแผ่ไปสู่บุคคลอื่นได้ครับ
เราจะเรียกว่าเรียนแบบบูรณาการนะคะบูรณาการก็คือ กระบวนการเรียนรู้แบบเรียนผ่านประสบการณ์ตรง คือเราเน้นมากที่เด็กต้องมีประสบการณ์ตรง เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเห็นว่าการเรียนรู้ของเรามันเป็นการเรียนรู้ที่ผสมผสานเข้าไปอยู่ในชีวิตของเรา เมื่อเด็กโตขึ้นเด็กจะทราบว่า อยากจะทำอาชีพอะไร เมื่ออยากจะทำอาชีพอะไร จะต้องรู้ว่าการที่จะเป็น ทำงานอาชีพนั้นอย่างมืออาชีพ ความรู้มีอะไรบ้าง มีทักษะอะไร นอกจากเรื่องของการเป็นมืออาชีพก็คือโตไปไม่โกง ทีนี้ไอ้ความไม่โกงก็คือเราประกอบอาชีพอย่างสุจริต ไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่น อันนี้คือฐานการเรียนของเรานะคะ
การเรียนรู้ในครั้งนั้น ไม่ใช่เป็นการเรียนรู้ในห้องเรียน แต่เป็นการเรียนรู้ในธรรมชาติ นั่งเรียนกันที่ริมน้ำ เดินทางเข้าไปในป่าแล้วก็พูดสอนกันไป แต่ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ทำให้เข้าใจ ไม่ใช่มาบังคับให้นั่งท่องจำกัน แล้วก็มาสอบกัน นะผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า โรงเรียนสาธิตมัธยมของธรรมศาสตร์นี้เนี่ย ก็จะเป็นต้นแบบที่ดีอันนะแล้วก็สามารถที่จะสร้างเป็นตัวอย่างที่ดี นำพาสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ สร้างสังคมเราให้มีความเข้มแข็ง เป็นคนดีเป็นคนเก่งของสังคมต่อไปนะครับ